สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาให้ดู บรรยากาศ ฝนตกเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยนะ อ้อยอะไรนอเนี่ย อ้อยขอนแก่นนะครับ พันธุ์ขอนแก่น นะลักษณะแบบเนี้ย คืออ้อยเนี่ย เป็นพืชเศรษฐกิจที่ นับได้ว่าเป็น ก็พออยู่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ มีมากกว่า100ไร่อะนะครับ อยู่ได้ครับ100 150 200 500ไร่อย่างเงี้ยอยู่ได้ครับอ้อยอะ คืออ้อยเป็น พืชที่ ทนแล้งครับทนแล้งปลูก2 ปี 3 ปีครั้งนะครับ แล้วก็ ซ่อมเอานะ อ้อยเนี่ยก็เป็นพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ อ้อยมีหลายพันธุ์ครับ แต่ละพันธุ์เหมาะกับดินไม่เหมือนกัน เหมาะแต่สภาพอากาศไม่เหมือนกันครับ ใครที่จะปลูกอ้อย นะคุณต้องมี คนที่จะมารับซื้อหรืออยู่ใกล้โรงงานนะครับ คุณมีอุปกรณ์เองนะ เดี๋ยวนี้อ้อยนะครับมีการตัดใน2วิธีนะจุดนะจุดกับตัดสดนะครับ จุดไฟกับตัดสด จุดไฟแล้วตัดแล้วก็ ตัดสดนะครับ แต่ละอย่างก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับ ผมจะบอกว่าคุณมีไม่ถึง30ไร่50ไร่เนี่ยคุณไม่ต้องทำนะครับ อ้อย ถ้าคุณยังมีแรงนะถ้าคุณไม่มีแรงคุณ ไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็ฝนไม่ค่อยตรงนะครับ ระบบน้ำไม่มีนะ ปรับที่ให้ดีครับ ปลูกอ้อยได้ มีที่ขายนะครับ แต่ถ้าใครยังมีกำลังหรือ มี ความคิดที่จะปลูกพืชแล้วก็ รู้ตัวไวว่ามันจะได้กำไรหรือไม่กำไรนะครับ ถ้าเป็นอ้อยเนี่ยมันปลูกมันปีละครั้งใช่ไหมล่ะเก็บเกี่ยวปีละครั้งนะครับข้าวโพดอย่างน้อยก็ต้อง2รอบ คือ ข้าวโพด ทำดีๆนะครับ เท่ากับกำไรอ้อยเนี่ย นะทำข้าวโพดปีหนึ่งคราวหนึ่งนะครับ เท่ากับข้าวโพด4เดือน เพราะฉะนั้นเขาทำเช่าไร่อ้อยเนี่ย เขาต้องเช่า นะครับ น้อยกว่านะ ค่าเช่าต้องน้อยกว่าค่าเช่าข้าวโพดนะครับ เพราะว่าเช่าอ้อยเนี่ย นะสมมุติว่าแถวเนี้ยก็ 1,500 1,000แล้วแต่สภาพแล้วแต่ข้างถนนไหมแล้วแต่มีน้ำไหมอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอ้อยมันไม่ดีนะครับ แต่เราต้องนึกถึงว่าความพร้อม คือเราปลูกพืชทุกอย่างต้องการความใส่ใจอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราปลูกไม่ดี นะ ทำไม่ดี ไม่ว่ามันไม่ว่าอ้อยก็เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คืออ้อยอ่ะทนน้ำท่วมนะ ท่วมเดือนนึงยังไม่เป็นไรเลยแต่มันเหลืองนะครับแต่ไม่ตาย ถ้าเป็นข้าวโพดท่วม2วันตายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีที่กึ่งนากึ่งไร่ ข้างล่างเราปลูกอ้อยก็ได้ข้างบนเราก็ปลูกข้าวโพดก็ได้นะครับ หรือไม่ล่างสุดเราก็ปลูกข้าวนะครับ เนี่ย มันมีให้เลือกหลายวิธีนะครับ อ้อยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อ้อยในโรงงานนะครับอันนี้ผม อ้อยโรงงานนะครับ นะครับ อ้อยก็ มีหลายประเภทนะครับมีหลายแบบ อ้อยเข้าโรงงานกับอ้อยกินนะครับ แบบนี้ก็พอกินได้อยู่นะครับแต่มันไม่ค่อยอร่อยมันแข็ง แล้วก็จะมีอีกอ้อยนึงก็คืออ้อยคั้นน้ำนะครับ เอาไว้คั้นน้ำได้ขายสดก็ได้ นะ ถ้าเรามีตลาดพอเราทำน้ำอ้อยขายก็ได้ นะครับ ทำ น้ำตาลจากอ้อยก็ได้ อ้อยนี่ก็ทำได้หลากหลายนะครับแต่เราก็ต้องเลือกชนิดให้ถูก ทีนี้ที่บ้านแถวเนี้ยนะครับมี ไร่อ้อยเนี่ยเยอะนะครับ เยอะเลยแหละปีนี้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า10,000 ไร่นะครับ ไม่ต่ำกว่าแน่นอน เยอะนะครับมองไปตรงไหนก็มีแต่อ้อยมีแต่อ้อยนะ เพราะว่าอ้อยเนี่ยมันต้องการการดูแลที่น้อยกว่าข้าวโพดนะครับ แต่แน่นอนสิ่งที่มันดูแลง่าย ย่อม มีราคาที่ถูกนะครับ เราไม่รู้เลยว่าปลูกตอนเนี้ย เราจะได้กำไรเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้เลย เราจะอ้างอิงจากที่ไหนไม่ได้เลยนะครับทั้งราคาทั้งเศรษฐกิจ เวลาเราจ้างคนตัดหรือรถตัดก็ตาม ราคาน้ำมันนะครับ ราคาปุ๋ย เราไม่รู้เลยว่า ในภายภาคหน้าที่มันจะตัดเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่แหละนี่คือข้อเสียของอ้อยนะครับ แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เรามีรถ10ล้อเรามีเครื่องตัดมีทุกอย่างมีอุปกรณ์ทุกอย่างมีต้นทุนที่สูงมีพื้นที่ทำมากกว่า500ไร่ถึง 1,000 ไร่ แนะนำเลยครับอ้อยเป็นพืชที่ตอบโจทย์อย่างแน่นอน แต่ถ้าเรามีไม่ถึง30เรามีไม่ถึง50ผมว่าแนะนำเป็น พืชระยะสั้นมากกว่านะครับ พืชรายเดือนนะไม่ว่าจะเป็นมันก็มีหลายแบบนะครับมีหลายพันธุ์นะครับ มันก็มันกินมันญี่ปุ่นมัน เข้าโรงงานนะครับให้เราเลือกเอา เราอาจจะปลูกมันญี่ปุ่นขายนะครับสักงานหนึ่ง สลับกับ ปลูกถั่ว นะปลูกถั่วขายต้มขาย มันจะมีคุณต้องวางแผนครับ มันจะมีกิจกรรมให้คุณทำได้ตลอดเวลานะ ทั้งถั่วก็ขายดีครับถั่ว ข้าวต้มขายตลาดนัดเนี่ยแน่นอนครับ แล้วก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะ ไปขายตลาดนัดเนี่ยเราก็ทำข้าวโพดหวานขายข้าวโพดข้าวเหนียวก็ได้ นะครับข้าวโพดหวานเนี่ย มันทำได้หลายอย่างนะครับ อ้อยนี่ก็ มันมีหลากหลายครับมีหลากหลายแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ ปลูกพืช ที่ ยังไงอะในเชิงเดี่ยวนะครับปลูกอย่างเดียวไปเลยอย่างเดียวไปเลยเนี่ยทำอะไรก็ทำอย่างเดียวไปเลยมัน อย่างที่ว่านะครับรัชกาลที่9เขาก็บอกไปแล้วว่าปลูกพืชให้หลากหลายเพื่อกระจายความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก็ถ้าปลูกอันเดียวไปเลยเนี่ย นะ ปลูกอันเดียวเราก็ต้องมีหลายแปลงเหมือนอย่างผมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะหันมา เล่นทั้งพวก ข้าวโพดหวานอะไรบ้างเงี้ยนะครับ มี30กว่าไร่แบ่งทำข้าวโพดหวานสักไร่2ไร่นะครับไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ แล้วก็ซอยทำข้าวโพดแป้งนะครับนะแต่อ้อยก็มีครับอ้อยน้ำ อ้อยคั้นน้ำก็ปลูกนะครับอ้อยคั้นน้ำก็ปลูกคนที่บ้าน ปลูกครับมีเครื่อง คั้นน้ำอ้อยอยู่หน้าร้านอยู่หน้าบ้านเลยครับมีร้านอยู่หน้าบ้าน นะครับก็ทำหลายๆอย่าง มีข้าวโพดหวานมีอ้อยคั้นน้ำ นะครับ อันนี้คือรายวัน ส่วนราย เดือนก็จะเป็นพวกข้าวโพดนะครับ รายปีไม่มีครับรายปีไม่มี รายปีก็กำลังจะเริ่มนะครับกำลังจะเริ่มปลูกทุเรียนปลูกมะปรางนะครับ แล้วก็ปลูกมะม่วง มะม่วงให้มันมีทั้งปีมะม่วงอนันต์มะม่วงที่มัน3ฤดูอ่ะ ไม่ต้องทำเยอะครับ ไม่ต้องทำเยอะ พืชรายปีเนี่ยไม่ต้องเกินไร่ครับไร่2ไร่เนี่ยพอนะครับ พวกมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโออะไรพวกนี้ก็อย่างละต้น2ต้นนะครับมีสระมีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนั้นนะครับในเกษตรของเรา แต่ผมไม่ได้คิดที่จะ ทำโคกหนองนานะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ที่ของเราเราเป็นที่เช่านะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ มาเข้าเรื่องอ้อยต่อนะครับอ้อยเนี่ยตัดนะครับ11เดือน10เดือน11เดือนนี่ติดตัดกันละ มันก็ต้องดูว่า ฝนดีไหมมีน้ำไหมนะครับ ทุกอย่างพืชทุกอย่างนะครับมันยังต้องการน้ำเลยถ้าเกิดมันแล้งจริงๆนะครับ ผมบอกว่าทุกอย่างนะครับต้องการน้ำแน่นอนพืช ต้องการน้ำนะครับ ไม่มีพืชไหนที่มันไม่ต้องการน้ำหรอก นะ พืชบ้านเราอะ ทุกอย่างทุกพืชทุกพันธุ์นะครับต้องการน้ำต้องการปุ๋ยแน่นอน แต่จะต้องการน้อยมากก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะนี่เดือนอะไรเนาะนี่เดือน9ตัดเดือน1อีก ประมาณ4เดือนตัด4เดือน5เดือนอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เริ่มมีป้องมีอะไรละเนี่ย อ้อย แถวนี้ก็จะมีรถตัดนะครับ มีรถตัด มีคนตัดสด แล้วก็จุด แล้วก็คนตัด ราคาก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ปีนะครับ แล้วก็ค่าคนงานก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ารถตัดน้ำมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่าตัดต่อไร่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำไร่อ้อยอย่างเดียวก็หันมาทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ปลูกมันเข้าโรงงานบ้าง นะแบ่งล็อกกันไปให้มีหมุนเวียนให้เรามีทำให้มีกิจกรรมทำอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็จะมีเงินหมุนอยู่ในระบบของเรานะครับ พอเรามีเงินหมุนปุ๊บ เราเอาเงินไปทำร้านนะครับ ร้านที่อยู่ได้ก็คือร้านปุ๋ยร้านยานะครับ คุณไม่ต้องเอาเงินเราไปลงทุนก่อน ยาบางตัวสามารถเอามาได้เลย อันนี้พูดถึงนะ ยาปุ๋ยนะครับ สามารถเอามาได้เลย แล้วก็มาตั้งมีหน้าบ้านเนี่ยขายกันหน้าบ้านนะครับ เน้นหน้าบ้านแล้วก็ทำการตลาดนะครับ ท่านผู้ชม ทำการตลาดนะครับ เราจะไปทำเกษตรแบบเก่านะมันหมดยุคไปแล้ว นะครับนะประมาณนั้น คือ เกษตรแบบนี้นะครับ ในโลกยุคนี้มัน ค่อนข้างที่จะไปยากนะครับ ค่อนข้างที่ไปยาก สมมุติว่าเราทำข้าวขายนะขายให้ร้าน กิโลละ7 บาท6 บาท7 บาท แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะครับ เราทำ30 ไร่ ทำข้าว30 ไร่ แต่ว่าเราเปลี่ยนวิธีทำข้าวแค่3 ไร่ นะครับ ทำข้าวแค่3 ไร่ได้กำไร เหมือนเท่ากับข้าวทำข้าว30 ไร่ มันต่างกันครับ วิธีมันต่างกัน นะเราทำข้าว ออร์แกนิก เราทำข้าว ที่สามารถเอาไปสีแล้วขายได้ นะกำไรของเรา จะเท่ากับ กำไรถ้าเราทำ30 ไร่นะครับ เราก็เอาที่เหลือเนี่ยไปทำพืชอย่างอื่นนะแต่ถ้ามันน้ำท่วมจริงๆ มันก็ต้องสุดวิสัยครับ แต่ถ้าเป็นที่ของเราเราสามารถทำคลองทำไส้ไก่ทำสระ เพื่อที่จะระบายน้ำนะครับ เกรดเดอร์ให้ สมมุติว่าคุณมี30 ไร่ คุณทำให้10 ไร่ข้างบนน้ำไม่ท่วมได้อันนั้นคือสุดยอด คุณจะปลูกมัน คุณจะปลูกข้าวโพดนะครับ หมุนเวียนกันไปนะครับ อันนี้ไม่รวมถึงพืชผักสวนครัวนะครับ คุณมีแม่บ้าน คุณมีลูก คุณมีหลาน คุณสามารถ ทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะครับ พืชผักสวนครัวคุยกันว่าไม่จบ ปีนึงก็ไม่จบ คุยเป็นวันก็ไม่จบนะครับ พืชผักสวนครัวมันจะสร้างรายได้เราให้เราได้ยังไงนะครับ ถึงในขณะที่เงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อค่าแรงสูง ต้นทุนสูงทุกอย่าง แต่ถ้าใครมีพืชผักสวนครัวอยู่ในมืออยู่ข้างบ้านเรานะครับ อยู่ในบ้านเรา ไม่อดตายครับ เรามีข้าว เรามีพืชผักสวนครัวนะครับ เรามี พืชเศรษฐกิจนะครับ2 ตัวขึ้นไป1 ตัว2 ตัวขึ้นไปนะ เราสามารถอยู่ได้นะครับ อยู่ได้ สุดท้ายแล้วนะครับ ทำการเกษตรเนี่ย ต้องขยัน ถ้าทำอย่างขี้เกียจทำได้ครับ คุณต้องบริหารให้ดี ถึงผมจะมีคนงานมีลูกจ้าง ผมก็ต้องมาทำงานก่อนเขานะครับ เขามาทำงาน2 โมง ผมมาตั้งแต่6 โมงนะครับ มาเช็คเครื่องมาวางแผนนะครับ มาจดรายรับรายจ่าย กลับก็ต้องกลับที่หลังเขาเนี่ย อันนี้ขากลับบ้านนะเนี่ยนะครับ ขากลับบ้านนะครับ ตอนนี้กี่โมงนะ 5 โมงนะครับ วันนี้กลับไวไม่มีอะไรทำก็ผ่านไร่อ้อยทุกวันนะครับ ไม่รู้จะอ่ะก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย คือ มาก่อนกลับที่หลังนะครับ กลับที่หลังแหละ วางแผนครับ มีเวลาไม่ได้วางแผนนะวางแผนครับ ในอนาคตจะทำอะไรบ้าง ไม่ได้วางแผนไปไกลนะครับ2 ปี 3 ปีไม่ใช่ ผมวางแผนแค่รายอาทิตย์รายเดือนนะครับ นะมีเป้าหมายภายใน1 ปีจะทำอะไรนะครับ จะมุ่งไปแบบไหน แต่ก็ถ้ามันสุดวิสัยก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือชีวิตของเกษตรกรจริง ๆ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเกษตรกรรุ่นเก่าก็จะเป็นแบบไหนกัน ผมก็ไม่ทราบนะครับ ผมก็จะประมาณนี้เนาะก็ฝากเข้าไปนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็เข้าไปคุยกันในไลน์ได้นะครับ ในเพจ แล้วก็มีเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ